สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับมิวอีกแล้วนะคะ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันเนาะก็เป็นเรื่องราวชีวิตของมิวนั่นเองนะคะเพื่อนๆคนไหนเชื่อเรื่องดวงบ้างเนาะเขาเรียกอะไรนะไสยศาสตร์เรื่องดวงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะมิวคนหนึ่งนะคะที่เชื่อเรื่องแบบนี้มากๆเลยนะคะมิวก็ต้องย้อนไปตอนที่มิวเพิ่งเรียนจบมหาลัยใหม่ๆนะคะตอนนั้นอายุยี่สิบสองนะคะตอนนั้นก็เพิ่งเลิกกับแฟนคนไทยนะคะก็เลย พูดกับเพื่อนว่าเออเนี่ยถ้ากูเลิกกับไอเนี่ยกูอะ จะไม่คบกับคนไทยอีกเลยนะคะก็เลยนะเพื่อนคนนี้ชื่อเกมนะเป็นเพื่อนสนิทของมิวนั่นเองนะคะมันจะอยู่หอแถวๆวงเวียนช้างเนาะก็เลยไปปรึกษามันทุกวันอะตอนที่มีปัญหากับแฟนคนไทยนะคะก็ไปคุยไปเล่าชีวิตปัญหาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะกูเบื่อแล้วกูอยากจะคบฝรั่งบ้างอยากจะลองคบฝรั่งบ้างอยากจะลองอ่ามีสามีฝรั่งบ้างนะคะว่าเออมันจะเป็นยังไงตอนนั้นนะคะก็ตั้งใจอยากจะมีแฟนฝรั่งเลยนะคะเพื่อนๆก็คือจะไม่คบคนไทยอีกต่อไปแล้วเนาะก็ อยากจะลองดูนะคะว่าอ่ามันเหมือนคนไทยไหมนิสัยใจคอวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เลยตั้งใจตั้งแต่นั้นมานะคะก็เลยพากันไปดูดวงนะคะยี่สิบบาทเองนะคะถูกมากๆเลยนะคะก็เลยลองไปดูดวงดูนะคะว่าเออจะได้สามีฝรั่งไหม <laughs> คือตั้งใจตั้งใจจะเอาจริงๆนะคะตอนนั้นนะคะก็เลย พากันไปดูดวงเนาะตาตาคนนี้นะคะเขาจะดูดวงจากเบอร์มือถือนะคะเพื่อนๆเราก็เอาเบอร์มือถือเราเนี่ยให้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 คุณลุงคนนี้ดูให้ถ้า คนไหนนะอยากดูดูดวงคือดูดวงของแฟนเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็เอาเบอร์เบอร์มือถือของแฟนเรานะคะจดให้แกนะแล้วก็เขียนชื่อนะแกก็จะดูดวงให้นะคะ ก็จะดูดวงจากมือถือไอเบอร์มือถือเนาะ มิวก็ถามเรื่องเรียนเรื่องทำงานเรื่องทั่วๆไปเนาะไปจะได้เป็นตำรวจไหมจะได้เรียนต่ออะไรไหมจะได้ทำงานดีไหมอะไรเงี้ยเงินเดือนอะไรเงี้ยนะคะตอนนั้นมิวกับเพื่อนก็ไปสอบตำรวจด้วยนะคะแต่ไม่ติดนะคะ ก็ไปถามว่าเนี่ยลุงหนูอยากได้สามีฝรั่งเนี่ยจะได้สามีฝรั่งไหม <laughs> จะได้ไหมเนี่ย มาดูดวงนะว่าจะได้สามีฝรั่งไหมลุงก็บอกว่าเออเอ้ย ได้สิเดี๋ยวรอก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มาเองอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือ เรื่องแรกนะคะที่หมิวไปดูดวงเรื่องแรกเนาะหลังจากนั้นนะคะปีสองพันสิบหกเนาะหลังจากที่หมิวดูดวงกับคุณลุงเสร็จแล้วนะคะก็ได้เจอกับคนฝรั่งเศสนะคะก็คือคนที่เคยจ้างนักสืบที่เคยเล่าบอกไปก่อนหน้านู้นเนาะหมิวก็คิดในใจเฮ้ยสงสัยอันนี้เหรอมั้งเนื้อคู่กูอะไรเงี้ย เล่าบอกอีเกมนะเกมสงสัยอันนี้ละมั้งเนื้อคู่กูอะไรเงี้ยนะคะก็คิดคิดไปไกลเลยนะก็ <laughs> เหมือนมโนอะไรเงี้ยผัวมโนนะคะก็ นะคะพอพอหลังจากนั้นนะคะที่คบกับคนฝรั่งเศสไปแล้วเนาะมิวก็กลับบ้านนะคะมิวก็ไปดูดวงอีกนะ <laughs> อันนี้ก็ไม่ได้ไปดูดวงกับลุงคนนั้นนะคะมิวก็ไปวัดเจเนียงนะคะถ้าใครอยู่แถวแถวบุรีรัมย์สุรินทร์แถวๆนั้นก็จะรู้จักวัดเจเนียงเป็นวัดที่ดังมากๆเลยนะคะ ไปสะเดาะเคราะห์ดูดวงอะไรเงี้ยคนส่วนมากก็จะนิยมไปสะเดาะเคราะห์ไปดูดวงที่นั่นนะคะมิวก็ไปดูดวงแต่แต่ไม่ได้ดูดวงกับหลวงตาเมียนนะเป็นเหมือนพระ เขามาบวชอะไรเงี้ยแล้วเขารับดูดวงอะไรเงี้ยมิวก็เลยไปดูดวงกับเขานะคะ พระคนนี้บอกว่าเนี่ยเนื้อคู่อ่ะเนื้อคู่สามีน่ะจะมาประมาณอายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะคะ คนนี้อ่ะไม่ใช่หรอกมิวก็เฮ้ยจริงเหรอ เออแล้วไอ้ที่คบทุกวันนี้ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยก็จิตตกนะคะเพื่อนๆเหมือนจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็เกิดปัญหาแล้วก็ทะเลาะกันก็เลิกกันค่ะก็จริงๆนะ <laughs> ก็เลิกกันแล้วนะคะตอนที่มิวเลิกคุยกับคนฝรั่งเศสแล้วเนาะมิวก็ได้รู้จักกับมิกานะคะ ตอนไปปลายปี สองพันสิบหก นะคะเพื่อนๆเขาตอนนั้นมิวก็อายุ ยี่สิบสาม แล้วนะคะ ก็จะย่าง ยี่สิบสี่ สิบ สองพันสิบเจ็ด ก็ ยี่สิบสี่ เนาะเขาก็ได้มาเมืองไทยแล้วก็ได้รู้จักกันนะคะ ผ่านเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเนาะก็เลยนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนั้นนะคะ หลังจากที่แฟนมิวกลับมาฟินแลนด์แล้วนะคะมิวก็ปัญหาบ่อยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุ เรื่องเงินเรื่องทองอะไรคือขัดสนไปหมดเลยนะคะ เพื่อนมิวนะคะ ก็พามิวนะคะไปดูอ่าไปเสริมดวงที่วัดตะแสงนะคะเพื่อนๆตอนนั้นคนเยอะมากๆเลยนะคะวัดตะแสงก็คือวัดที่สวายเขาเรียกอะไรนะเหมือนบ้านสวายแถวๆนั้นนะคะ ก็พากันไปดูดวงไปเสริมดวงแต่มิวไม่ได้ดูดวงนะคะ ตอนนั้นมิวไปเสริมดวงเฉยๆเพราะว่าคนเยอะมากๆเลยนะเสริมดวงเนี่ยนะคะ ก็ประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็รถอีแตนนะคะเพื่อนๆรถอีแตนมันเป็นสี่แยกใช่ไหมมิวคิดว่าเขาจะขับตรงไปแบบนี้เนาะมิวก็จะไปตรงนะคะมิวก็จะหยุดจอด stop ใช่ไหมเหมือนหยุดนะคะ แต่เขาอะ เลี้ยวเลี้ยวมาเลี้ยวซ้ายแบบนี้นะคะ คือมาเร็วมากๆเลยนะคะมิวคิดว่าเขาจะไป ไปตรงนะคะเขาเลี้ยวมาแบบกระทันหันกระทันหันนะคะ เราก็ตกใจนะเพราะว่าเป็นถนนลาดยางเล็ก ๆนะคะ เหมือนมิวก็ตกใจมิวก็เลี้ยวเข้าอ่าร่องน้ำเจ็บขามากๆเลยเขาก็มาขอโทษเนาะมิวว่าเฮ้ยขับรถอะไรอย่างเงี้ยทำไมคิดว่าจะไปตรงแบบมาแบบเร็วมากๆเราก็จอดไว้เนาะเรา เหมือนเราจอดให้เขาไปก่อนแต่เขาอะไม่ได้ไปตรงอะเขาเลี้ยวซ้ายมาแบบกระทันหันปึ๊บแบบนี้เลยอะเออขนาดคนในหมู่บ้านนะเขายังขับรถเร็วขนาดนี้เนาะ <laughs> รองเท้าเพิ่งซื้อมาใหม่ขาดเลยนะ <laughs> ตอนนั้นไปวัดทิ้งรองเท้าทิ้งเลยอะเอาถอดรองเท้าทิ้งเลยนะคะ ก็ไปซื้อพวกน้ำนมอะไรเงี้ยไปวัดนะคะเสริมดวงเสร็จแล้วเนาะมิวก็กลับไปกรุงเทพเหมือนเดิมนะคะพอ อ่าราวๆเดือนกรกฎามั้งน่าจะวันเกิดมิวนะคะ หลังจากที่ขายของออนไลน์ขายดีมากๆเลยนะคะ ก็ Facebook มีปัญหานะคะ แล้วก็ขายของไม่ได้นะคะ แล้วก็โทรศัพท์ก็พัง โทรศัพท์หน้าจอเสียนะคะ ก็ไปซ่อมหมดไป ห้าพัน กว่าบาท คือแพงมากๆเลยก็มอไซค์วินนะคะ อุตส่าห์ บอกว่าเธอน้องๆมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาน้องอ่ะไปซ่อมโทรศัพท์ที่ซัมซุงศูนย์ซัมซุงอะไรเงี้ยเออโอเคพี่พอไปนะคะตอนไปก็โอเคนะพอกลับมา อ่ามิวไม่คิดเลยนะคะว่าจะเกิดอุบัติเหตุ รถอ่ามอไซค์นะคะพาหมิวล้มนะคะก็คืออ่าวินมอเตอร์ไซค์นะคะพาล้มเฮ้ยทำไมมันซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรขนาดนี้นะคะหมิวก็เลยตัดสินใจกลับมาบ้านอีกนะคะพาแม่ไปดูดวงอีกนะ <laughs> ไปสะเดาะเคราะห์ไปดูดวงอะไรเงี้ยไปเสริมดวงอันนี้ทำหมดเลยนะคะก็ไปดูดวงกับหลวงตาวัดตะแสงเนาะวัดตะแสงนี้นะคะ แกดูดวงแม่นมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าให้หมิวระวังอุบัติเหตุเพราะช่วงนี้ช่วงนี้จะเป็นช่วงเบญจเพสก็คือยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้านะคะก็ให้ระวังอุบัติเหตุเรื่องเงินเรื่องทองก็จะขัดสนเนี่ยจะหมดเคราะห์ราวๆปีหน้าสองพันสิบแปด สองพันสิบแปดปีหน้าก็คือเดือนสิงหาอะไรเงี้ยคือจริงๆมากๆเลยนะคะช่วงนั้นหมิวก็ขัดสนทะเลาะกันกับแฟนบ่อยมากแล้วก็เรื่องเงินเรื่องทองอุบัติเหตุอะไรเงี้ยก็คือกลัวไปหมดเลยนะคะพอพอแกคุยเรื่องอุบัติเหตุเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วแกก็ทักว่าเนี่ยจะได้แต่งงานนะหมิวว่าจริงเหรอหลวงตาแกบอกว่าก็แล้วแต่เธอนะถ้าเธอจะแต่งก็แต่งไม่แต่งก็เรื่องของเธออะไรเงี้ยนะคะช่วงนั้นหมิวก็คบกับแฟนแล้วนะคะแฟนก็ได้เกริ่นเกริ่นไว้แล้วแหละหมิวก็ไม่คิดว่ามันจะจริงอะไรขนาดนี้นะคะ ก็หลวงตาบอกว่าเนี่ยแฟนอ่ะจะพาไปอยู่เมืองนอกนะจะจะได้แต่งงานนะคะจะได้จดทะเบียนอะไรเงี้ยนะคะ แล้วมันก็จริงนะคะจริงจริงตามที่หลวงตาบอกเนาะแฟนหมิวก็กลับมาสองพันสิบเจ็ดนะคะสองพันสิบเจ็ดตอน ตอนปลายปลายปีสองพันสิบเจ็ดแล้วสองพันสิบแปดมิวก็ได้มาฟินแลนด์นะคะก็ได้จดทะเบียนได้มิวเล่ามานะคะเป็นการดูดวงเนาะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะเพื่อนๆนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่มิวเล่ามานะคะที่มิวก็ปรากฏว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะคะที่มิวไปดูมาเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเพื่อนๆไม่ทุกคนไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะจ๊ะทั้งหมดนี้เนาะที่มิวเล่ามานะคะก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยเนาะเดี๋ยววันหลังมีเรื่องอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเดี๋ยวจะ มาบอกอีกทีนะคะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะไปแล้วเนาะบ๊ายบาย